สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ก็จะมาบอกว่า อั่งเปาเราอ่ะที่บอกว่าเป็นคลิปอั่งเปาแจกนะคะ จะหมดเขตวันนี้แล้วก็คือว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนแล้วก็ตรุษจีนนะคะ ยังไงก็ขอซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อีกรอบนึงสำหรับ อายไลเนอร์ เอ็ม ที ไอ นะคะ รุ่นวิวิดนั้นก็คือ สิบ รางวัลนั้นก็คือง่ายๆแค่กดไลค์นะคะ แล้วก็บอกชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ไม่ใช่คลิปนี้นะคะย้ำไม่ใช่คลิปนี้นะคะ คลิปข้างล่างนะคะ ที่เขียนว่าแจกอั่งเปานะคะ มีอั่งเปามาแจกเป็น เอ็ม ที ไอ Eyeliner นะคะ อันนี้มาเตือนกันนะคะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ ก็คือซื้อ สองแถมหนึ่ง ก็หมดวันนี้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเตือนว่าอย่าพลาดค่ะ อย่าลืมนะคะ ไม่ใช่คลิปนี้นะคะ คลิปล่างๆนะคะ คลิปล่างๆลงไปนะคะ ที่เขียนว่า แจกฟรีอั่งเปา นะคะสำหรับ Eyeliner เอ็ม ที ไอ สิบ รางวัลค่ะ แจกฟรีไปเลยค่ะ แจกแบบไม่ใส่ใจ เอาไปใช้กันสวยๆค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ